สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวครับ เป็นข่าวของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ ล่าสุดนะครับ มีโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ พระเอกลิเก เตรียมโชว์ความสามารถ ล่าสุดจะทำธุรกิจนี้ หมอลำสาวพร้อมให้งบทันที ทำอะไร ป๊าดพี่น้อง แม่นเพิ่นสิเฮ็ดธุรกิจอีหยังอีกน้อบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้เนาะครับ เมื่อวานนะครับ ทางพระเอกลิเกนะครับ กับทางหมอลำสาวพี่น้อง เพิ่นได้ไปขึ้นรถแห่นะครับ ในงานแต่งของทางลูกน้องในวงเพิ่นนั่นแหละครับ นะครับ ในวงของทางหมอลำสาว แล้วทางหมอลำสาวนะครับ เพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์นะครับ ว่าขึ้นรถแห่แล้วก็รู้สึกว่าติดใจนะครับ รู้สึกว่ามัก อยากเฮ็ดธุรกิจนี้นะครับ เพราะว่าสิได้รับงานเล็กๆ แบบบ่ต้องรับงานหยังหลายประมาณเนี่ยพี่น้อง ก็คือบอกง่ายๆนะครับ ทางหมอลำสาวเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ถึงเรื่องรถแห่นะครับ ว่าอยากเฮ็ดรถแห่ประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าล่าสุดนะครับ ทางเพจสบายดีดีวะนะครับ ได้มีการออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้นะครับ ซึ่งบอกว่าทางพระเอกลิเกนะครับ ล่าสุดนะครับทำสำเร็จแล้วนะครับ นั่นก็คือว่าพระเอกลิเกนี่ก็อยากเฮ็ดธุรกิจนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คืออยากเฮ็ดรถแห่อยู่แล้วประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านโพสต์นะครับของทางเพจสบายดีดีวะสู่ฟังนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจสบายดีดีวะนะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ เพิ่นบอกว่า ผัวใหม่ทำสำเร็จ เป่าหูเมียแก่ จนจะได้ทำรถแห่ ใช้ชื่อของทั้งคู่หารสอง แต่ทุนเมียหวานเจี๊ยบนะครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ อันนี้เป็นโพสต์ของทางเพจสบายดีดีวะนะครับ เพิ่นก็สิมีข้อมูลนะครับ มีข่าววงในของเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้อง เพราะว่าโพสต์นี้มันก็สอดคล้องกันกับทางโพสต์ของทางหมอลำสาวนะครับ ที่บอกว่ามาขึ้นรถแห่แล้วอยากเฮ็ดรถแห่ประมาณนี้พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีทาง FC นะครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ ในโพสต์นะครับ ในเพจของทางเพจสบายดีดีวะนะครับ ค่อนข้างหลายเลยครับพี่น้อง หลังจากที่ฮู้นะครับว่าทางพระเอกลิเกเตรียมโชว์ความสามารถนะครับ เตรียมทำธุรกิจรถแห่นะครับ กะเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายพี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกนะครับ เพิ่นบอกว่า ก่อนจะทำรถแห่ไปฝึกเต้นให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนเด้อ พื้นที่แบบนั้นเต้นอุลังอุตัง ตกลงมาหัวสักตายได้เด้อ ฮ่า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  นะครับ ท่านแรกพี่น้อง ท่านต่อมาบอกว่า ครูขา มีคนลอกการบ้านค่ะครู นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าไปลอกการบ้านผู้ใดเนาะครับพี่น้องนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ลอกการบ้านผัวเก่า เอา ท่านนี้บัดบอกว่าลอกการบ้านผัวเก่าคือชัดเจนแท้บัดที่นี่นะครับ ท่านนี้บอกว่าลอกการบ้านผัวเก่าอีกแล้ว โปรเจกต์ก่อนหน้านี้ก็ล่มไม่เป็นท่า จะทำโปรเจกต์ใหม่อีกแล้ว เหมือนแม่ต้องตามใจลูกนะครับ แล้วก็อีกสองสามท่านพี่น้อง ท่านนี้บอกว่า ไอ้ความสามารถที่ว่ามีเยอะ นี่คือความรู้รอบโต๊ะใช่ไหม บริษัทลอกไม่มีขีดจำกัดนะครับ แล้วก็ท่านนี้ก็บอกว่าบริษัทลอกไม่มีขีดจำกัดนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าลอกอีหยังเนาะครับพี่น้องนะครับ ท่านต่อมานะครับบอกว่า วันนี้นางไปงานแต่งลูกน้อง นางว่านางจะทำรถแห่ก็ดีนะ นะครับ ข้อมูลตรงกันนะครับ ทางหมอลำสาวก็บอกว่าทำรถแห่ก็ดีนะ ว่าซั่นเด้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้บอกว่า ให้ไวเลยจ้า อย่าให้น้อยหน้าใคร งัดออกมาใช้ให้หมดนะ ความสามารถนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนนะครับ พระเอกลิเกเตรียมทำธุรกิจนี้นั่นก็คือธุรกิจรถแห่ หมอลำสาวก็พร้อมที่จะให้งบทันที เพราะว่าก็อยากทำเหมือนกัน ประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เฮาฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ